Samsung Galaxy S24 และ S24 Plus 2 รุ่นเล็กระดับเรือธง ตัวนี้เนี่ยใช้ Exynos เหมือนกันทั้งคู่ แต่ว่าดีไหมเดี๋ยวเราไปเคาะกันดีกว่าค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับใบเตยกันอีกครั้ง แล้วก็อยู่กับ SPECPHONE กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเตยเนี่ยมาพร้อมกันกับมือถือ 2 รุ่นนี้เลย นั่นก็คือ Samsung Galaxy S24 และ S24 Plus เป็นรุ่นเล็กนะคะ ระดับเรือธงอย่าง S24 Series ซึ่ง 2 ตัวนี้นะคะ ได้ชิปเป็น Exynos แต่ว่านะคะ จะใช้งานดีไหมใช้งานแล้วเป็นยังไงชอบตรงไหนบ้างเนี่ย เดี๋ยวเตยไปเคาะให้ฟังกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกนะคะที่จะชวนทุกคนเนี่ยมาดูกันเลยก็คือในเรื่องของการดีไซน์ค่ะ การดีไซน์ของทั้ง 2 รุ่นนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าถอดแบบมาจากรุ่นก่อนอย่าง S23 และ S23 Plus มาแบบเป๊ะๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของตัวขอบของตัวเครื่องด้านมุมๆนะคะ ที่เป็นแบบขอบโค้งแบบนี้ หรือว่าขอบตัวเครื่องที่เป็นแบบขอบเหลี่ยมนะคะ เพื่อที่จะใช้งานหน้าจอที่เป็นแบบ flat screen นะคะ ก็เหมือนกัน รวมทั้งดีไซน์ด้านหลังนะคะ ก็ยังเป็นในรูปแบบของการฝังตัวกล้องไว้บนฝาหลังเหมือนกันทั้งคู่อีกด้วย ตัวของกระจกด้านหลังเนี่ยก็ยังคงใช้กระจกที่เป็น Gorilla Glass Victus 2 นะคะ แล้วก็เฟรมต่างๆนะคะ ของรอบๆตัวเครื่องทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยใช้เป็นอลูมิเนียมนะคะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเตยรู้สึกว่าอลูมิเนียมในส่วนของเฟรมต่างๆ รอบๆตัวเครื่องของเขาอะ่ะ มันดูมีความแข็งแรงแล้วก็ทนทานมากยิ่งขึ้นนะคะ ดูกันรอยขีดข่วนได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ที่สำคัญนะคะดูมีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้นด้วยในส่วนของกรอบด้านข้างตัวเครื่องแบบนี้นะคะ เรียกได้ว่าการดีไซน์ก็ถือว่าทำมาได้ลงตัวสวยงามดีนะคะ ก็เป็นรูปแบบเดิมไม่ได้แตกต่างกันมากนักนะคะ สิ่งที่แตกต่างก็คือจะเป็นในเรื่องของสีนะคะ ที่รอบนี้เนี่ยมีสีให้เราได้เลือกใช้งานกันสูงสุดถึง 7 สีด้วยกันเลยโดยจะเป็นสีที่สามารถหาซื้อได้จากทางออฟไลน์นะคะ รวมทั้งการออนไลน์เนี่ยก็หาซื้อได้นะคะ เป็นสีสีแบบธรรมดาปกติเลย ซึ่งก็จะมีสี Cobalt Violet นะคะ Amber Yellow Onyx Black แล้วก็ Marble Grey นะคะ ก็จะเป็นสีสีธรรมดาปกติที่เราสามารถหาซื้อได้ทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์ค่ะ แต่ว่าจะมีสีพิเศษนะคะ อีก 3 สีด้วยกันที่สามารถหาซื้อได้เฉพาะออนไลน์เท่านั้น นั่นก็คือสี Sapphire Blue Jade Green Sandstone Orange นะคะ 3 สีนี้เนี่ยก็จะเป็นสีที่สามารถหาซื้อได้เฉพาะช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะคะ ก็จะมีสีพิเศษ 3 สีนี้ให้เลือกใช้งานกันด้วย แต่ละสีเนี่ยเขาก็จะมีเอกลักษณ์ของแต่ละสีที่แตกต่างกันนะคะ แต่โดยภาพรวมเนี่ยก็ให้สีที่มันดูมีความใช้งานได้ง่ายนะคะ แล้วก็ดูมีเสน่ห์มากๆในแต่ละสีค่ะ ถัดมานะคะสิ่งที่อยากให้ทุกคนได้ดูกันก็คือในเรื่องของหน้าจอค่ะ ในส่วนของหน้าจอนะคะที่สังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ ที่ให้มาเหมือนกันเลยก็คือในด้านของการวางกล้องหน้าค่ะ ตัวของกล้องหน้า 2 รุ่นนี้จะใช้รูปแบบของการวางกล้องหน้าเป็นรูปแบบของ Infinity O หรือเป็นการวางกล้องที่ฝังไว้บนตัวหน้าจอเลยนะคะ ก็จะช่วยลดการใช้งานพื้นที่หน้าจอลง ตัวกล้องเนี่ยก็จะมีขนาดเล็กลงด้วยค่ะ รวมทั้งขอบของตัวเครื่องนะคะ ขอบดำๆด้านข้างแบบนี้เนาะ ในตัวของ Samsung Galaxy S24 และ S24 Plus เนี่ย เมื่อเทียบกันกับรุ่นก่อนหน้าอย่าง Samsung Galaxy S23 และ S23 Plus นะคะ ตัวขอบของเขาเนี่ยจะมีความบางลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ถ้าหากว่าเปรียบเทียบกัน 2 รุ่นนี้นะ ก็ทำให้การใช้งานหน้าจอเนี่ยมันเต็มประสิทธิภาพแล้วก็เต็มอิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ และเพิ่มเติมนะคะในส่วนที่เหมือนกันนะคะ ระหว่าง Samsung Galaxy S24 แล้วก็ S24 Plus เนี่ยก็คือตัวของ panel หน้าจอ ได้เป็นตัวของ Dynamic AMOLED 2X เหมือนกันทั้งคู่นะคะ รองรับการใช้งานหน้าจอที่ใช้งานอัตรา refresh rate สูงถึง 120 Hz ได้เหมือนกัน รองรับการใช้งานการเล่นวิดีโอต่างๆนะคะ ในรูปแบบของ HDR10 Plus ได้เหมือนกันด้วย และนอกจากนี้นะคะ สิ่งที่เหมือนกันในด้านของหน้าจอแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยก็คือในด้านของการป้องกันน้ำและฝุ่นนะคะ ที่ทั้ง 2 รุ่นนี้ยังคงรองรับการป้องกันน้ำและฝุ่นอยู่ที่ระดับ IP68 เท่ากันทั้ง 2 รุ่นค่ะ ส่วนที่เหมือนกันนะคะ ผ่านไปแล้วเรามาดูส่วนที่แตกต่างกันบ้างนะคะ ระหว่าง Samsung Galaxy S24 และ S24 Plus นะคะ อย่างแรกเลยถ้าหากว่าเราเปรียบเทียบกันกับรุ่นก่อนนะคะ ใน S23 Series เนี่ย ตัวของ Samsung Galaxy S24 และ S24 Plus เขาจะมีขนาดที่ใหญ่เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยที่ตัวของ Samsung Galaxy S24 เนี่ยจะมาในขนาดหน้าจอ 6.2 นิ้ว จากที่แต่เดิมเนี่ยมาในขนาด 6.1 นิ้วนะคะ กับตัวของ Samsung Galaxy S24 Plus ตัวนี้นะคะ จะมาในขนาดหน้าจอ 6.7 นิ้ว จากเดิมนะคะในขนาดหน้าจอ 6.6 นิ้วนั่นเองทำให้การใช้งานเนี่ยมันมีความเต็มตามากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการจับถือการใช้งานเนี่ยก็ถือว่ายังอยู่ในขนาดที่ยังจับถือแล้วก็พกพาได้สะดวกค่ะ นอกจากนี้นะคะ เมื่อเปรียบเทียบกันระหว่าง 2 รุ่นนี้นะคะ ในด้านของหน้าจอจะมีอีกหนึ่งสิ่งนะคะ ที่แตกต่างกันก็คือในด้านของความละเอียดสูงสุดค่ะ ที่ตัวของ S24 นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะรองรับความละเอียดสูงสุดของหน้าจอได้อยู่ที่ระดับ Full HD Plus ในขณะที่ตัวของรุ่นนะคะ Samsung Galaxy S24 Plus เนี่ยรองรับความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ระดับ Quad HD Plus ค่ะ และในส่วนที่พัฒนานะคะ เพิ่มเติมต่อมาจากตัวของ Samsung Galaxy S23 Series ของทั้ง 2 รุ่นนี้เลยนะคะ ก็คือในด้านของความสว่างสูงสุดของหน้าจอค่ะ ที่แต่เดิมเนี่ยสามารถเพิ่มความสว่างสูงสุดของหน้าจอได้สูงสุดอยู่ที่ 1,750 นิตนะคะ รอบนี้นะคะเรียกได้ว่ามาแรงแซงทางโค้งมากๆทั้ง 2 รุ่นนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นเล็กในซีรีส์นี้นะคะ แต่ว่าสามารถเพิ่มความสว่างสูงสุดของหน้าจอเนี่ยของทั้ง 2 รุ่น ได้สูงถึง 2,600 นิตเหมือนกันทั้ง 2 รุ่นค่ะ ถัดมานะคะเรามาพูดถึงในเรื่องของชิปเซ็ตกันบ้างดีกว่านะคะ เป็นอะไรที่หลาย ๆ คนเนี่ยน่าจะสนใจแล้วก็จับตามองกันเป็นพิเศษเลย เพราะว่ารอบนี้นะคะ จากที่ก่อนหน้านี้เนาะใน Samsung Galaxy S23 Series นะคะ ที่เป็นรุ่นธรรมดา ไม่ว่าจะเป็น S23 Plus หรือว่า S23 นะคะ ก็ใช้เป็นตัวของ Snapdragon 8 Gen 2 นะคะ แต่ว่าพอมาในรอบนี้กับ Samsung Galaxy S24 เนี่ย บอกเลยนะคะว่าพอเปลี่ยนมาใช้เป็น Exynos 2400 หลายๆ คนเนี่ยน่าจะรู้สึกแบบเอ๊ะๆในใจนะคะว่าเอ๊ะแล้วมันจะดีไหม แต่ว่าทาง Samsung เขาก็เคลมเอาไว้เลยนะคะว่า Exynos 2400 ของเขาเนี่ยเขาสามารถใช้งานได้แรงเทียบเท่ากันกับตัวของ Snapdragon 8 Gen 3 เลย ซึ่งถ้าหากว่าพูดถึงในด้านของการใช้งานทั่วไปอ่ะจริงๆความแรงอ่ะเตยว่าความลื่นไหลต่างๆอ่ะมัน ไม่ได้ต่างกันเยอะแยะมากนักนะคะ แต่ว่าถ้าพูดถึงในด้านของการเล่นเกม ต้องยอมรับก่อนนะคะว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยตัวของ Exynos 2400 เนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ทำการ Optimize ตัวชิปให้เข้ากับตัวเกมได้อย่างหลากหลายมากขนาดนั้น เพราะฉะนั้นในด้านของการรองรับการเล่นเกมเนี่ยต้องยอมรับเลยว่ายังไม่ได้สามารถทำได้ดีเท่ากันกับตัวของ Snapdragon 8 Gen 3 นะคะ ในส่วนตัวเตยนะ แต่ว่าในด้านของการใช้งานทั่วไปอย่างที่บอกเลยค่ะว่าลื่นไหลดีนะคะ แล้วก็ใช้งานได้เต็มที่นะคะ รวมทั้งในเรื่องของความร้อนเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีด้วย ไม่ได้เกิดความร้อนที่จัดจนเกินไปนะคะ ในด้านของการใช้งานทั่วไป แต่ทีนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของการเล่นเกมกันบ้างนะคะ การเล่นเกมเนี่ยถ้าหากว่าพูดถึงในเกมที่เขารองรับแล้วก็ Optimize มาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวชิปเซ็ต Exynos 2400 นะคะ อย่างเช่นกับเกม Genshin Impact เล่นได้ลื่นไหลดีนะคะ กราฟิกดีมาก รวมทั้งนะคะในส่วนของสีสันต่างๆที่ได้นะคะอรรถรสต่างๆที่ได้ในการเล่น Genshin Impact เนี่ยจากทั้ง 2 เครื่องนี้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Plus หรือว่ารุ่นธรรมดานะคะ ก็ยอมรับว่าตอบโจทย์การใช้งานได้ดีนะคะ แล้วก็ได้อรรถรสในการเล่นที่ดีเลย แต่พอมาเป็นเกมทั่วไปนะคะ ที่มันยังไม่ได้ผ่านการ Optimize กับตัวชิปเซตรุ่นนี้นะคะ Exynos 2400 อย่างตัวของ ROV ตอนนี้นะคะก็สามารถเล่นได้อยู่ที่frame rate อยู่ที่ประมาณ 45 เฟรม เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่เป็นสาย ROV ตัวยงอยู่แล้วเนี่ยสำหรับ 2 ตัวเนี้ยก็ยังถือว่าต้องรอการ Optimize ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเตยจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนึงนะคะ หลังจากที่ Optimize มาเรียบร้อยแล้วว่าการเล่นแบบเต็มความละเอียดเต็ม frame rate อะใน ROV จะเป็นยังไงกันบ้าง แต่ตอนนี้เนี่ยเตยรู้สึกว่าการเล่น ROV ถามว่ายังเล่นได้ไหมก็เล่นได้ แต่ว่าก็ยังไม่ได้อรรถรสเท่ากับการเล่นเต็มเฟรม 60 เฟรมนั่นเองนะ ส่วนในเรื่องของขนาดความจุนะคะ ทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยเขาให้ขนาดความจุมาไม่เท่ากันนะคะ โดยเริ่มจากที่ Samsung Galaxy S24 ก่อน รุ่นนี้เนี่ยเขาให้ขนาดความจุมาอยู่ที่ RAM 8 กิกนะคะ ROM เนี่ยมีให้เลือก 2 ขนาดก็คือ 256 กิกและ 512 กิก ส่วนตัวของ S24 Plus นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาให้ขนาดความจุแรมมาอยู่ที่ 12 กิกนะคะ ROM เนี่ยก็เท่ากันเลยก็คือ 256 กิก หรือว่าจะเลือกใช้งานเป็น 512 กิกก็ได้ ซึ่งถ้าหากว่าเปรียบเทียบในด้านของความคุ้มค่านะคะ ถ้าหากว่าใครที่เน้นอยากจะใช้งานโทรศัพท์มือถือมากกว่า 2 ปีขึ้นไปเนี่ยตัวของรุ่นนะคะ Samsung Galaxy S24 Plus เนี่ยตัวนี้น่าจะตอบโจทย์การใช้งานในระยะยาวเนี่ยมากกว่านะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวของ S24 หรือว่า S24 Plus 2 รุ่นนี้ยังสามารถรองรับการใช้งานฟีเจอร์ AI ได้เหมือนกันทั้ง 2 รุ่นนะคะ ด้านความลื่นไหลแล้วก็การใช้งานเนี่ยเตยมองว่าไม่ได้ต่างกันกับตัวของ Ultra มากนักนะคะ สามารถใช้งานครบทุกฟีเจอร์ที่ AI นะคะใน Samsung Galaxy เนี่ยสามารถทำได้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการแปลภาษาเรียลไทม์นะคะ การปรับแต่งรูปภาพต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Generative AI อื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการแปลภาษาแปลหน้าเว็บนะคะ หรือว่าจะเป็นในด้านของการใช้งานที่เป็น Circle to Search นะคะ ก็สามารถรองรับการใช้งานได้เหมือนกันทั้ง 3 รุ่น อันนี้ก็ถือว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้เน้นการใช้งานการซูมเยอะอยู่แล้วนะในเรื่องของการถ่ายภาพอะการใช้งานทั่วไปเนี่ยเตยมองว่า 2 รุ่นนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานทั่วไปได้ดีอยู่แล้ว โดยทั้ง 2 รุ่นนี้นะคะ รองรับการใช้งาน Cellular 5G Wi-Fi 7 และ Bluetooth 5.3 เหมือนกันทั้ง 2 รุ่นนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยการเชื่อมต่อต่างๆ เตยมองว่าทำออกมาได้เสถียรดีเลยนะคะ ไม่ได้ติดตรงไหนเลยในด้านของการเชื่อมต่อค่ะ ถัดมาเรามาพูดถึงในเรื่องของการถ่ายภาพแล้วก็ตัวกล้องกันบ้างดีกว่านะคะ ทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยเขาให้ตัวกล้องที่เป็นสเปคเดียวกันมาเลยนะคะ แล้วก็ให้จำนวนกล้องเนี่ยมาเท่ากันความละเอียดเท่ากันด้วย โดยที่จะให้ตัวกล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะคะ เป็นตัวกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล มาพร้อมกันกับรูรับแสง f 1.8 ตัวนี้มี OIS กันสั่นมาให้ในตัวนะคะ ถัดมาเป็นตัวของกล้อง Ultra Wide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล ตัวนี้มาพร้อมกันกับรูรับแสง f 2.2 และสุดท้ายกับ telephoto นะคะ ความละเอียด 10 ล้านพิกเซล มาพร้อมกันกับรูรับแสง f 2.4 ค่ะ ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลนะคะ รูรับแสงอยู่ที่ f 2.2 เช่นเดียวกัน ในด้านของการใช้งานเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่า การใช้งานเนี่ยได้ในเรื่องของคุณภาพงานถ่ายภาพเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆสำหรับ 2 รุ่นนี้นะ โดยที่สำหรับการถ่ายภาพนะคะในโหมด Portrait แล้วก็โหมดการถ่ายภาพทั่วไปเนี่ยส่วนตัวเตยนะมองว่าการเก็บรายละเอียดต่างๆทำมาได้ดีมากนะคะ แล้วก็ยังให้ในเรื่องของสีสันที่มีความสดใสตามแบบฉบับของ Samsung อยู่นะ ส่วนการถ่ายภาพในมุมวายนะคะของทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยด้วยความที่ให้กล้องความละเอียดเท่ากันนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่มีเหมือนกันเลยก็คือเขาไม่ได้ใส่ auto focus มาให้ในการถ่ายมุมวายนะ แต่ว่าการเก็บรายละเอียดต่างๆเตยถือว่ายังเก็บรายละเอียดได้ดีอยู่นะคะ แต่ว่าในเรื่องของการโฟกัสเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รวดเร็วมากนักเท่านั้นเองนะ อีกหนึ่งอย่างนะคะที่ในเรื่องของการถ่ายภาพเนี่ย S24 และ S24 Plus ทำให้เตยประทับใจก็คือในด้านของการถ่ายภาพที่เป็นการถ่ายภาพย้อนแสงหรือว่า HDR นะคะที่ทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยยังคงสามารถเก็บรายละเอียดท้องฟ้าได้อย่างดีนะคะ รวมทั้งยังเก็บรายละเอียดของภาพอื่นๆนะคะ หรือว่าใบหน้าของเราเวลาที่เราถ่ายภาพย้อนแสงเนี่ยได้ดีด้วยอีกเช่นเดียวกัน ตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีน่าประทับใจมากๆ สิ่งที่เตยมองว่าตัวของ 2 รุ่นนี้ที่เป็นรุ่นเล็ก แล้วก็ไม่สามารถเทียบเท่ากันกับรุ่น Ultra ได้จริงๆ ก็มีแค่ในเรื่องของการซูมเท่านั้นเลย ถามว่ายังคงสามารถถ่ายในเรื่องของการซูมได้ไหมก็ยังสามารถถ่ายได้นะ ซึ่งถ้าหากว่าเรามองกันถึงในด้านของการซูมในระยะ 10 เท่าเนี่ยก็ถือว่ายังสามารถเก็บรายละเอียดได้ดีเลยนะคะ แต่ถ้าเกินกว่านั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องเป็นตัวของ Ultra เท่านั้นเลยจริงๆค่ะ และสุดท้ายนะคะในด้านของการถ่ายภาพก็คือในการถ่ายวิดีโอนั่นเองนะคะสองรุ่นนี้เนี่ยเขามีความสามารถนะคะที่เหมือนกันกับรุ่นพี่อย่างรุ่น Ultra ของเขาก็คือสามารถรองรับการถ่ายวิดีโอที่กล้องหลัง ได้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 8K 30 เฟรมเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าความละเอียดสูงเท่านี้เนี่ยจะไม่สามารถใช้งาน EIS กันสั่นเพิ่มเติมได้ เมื่อเราเปิดใช้งาน EIS กันสั่นนะคะจะสามารถถ่ายได้ความละเอียดสูงสุดจริงๆเนี่ยอยู่ที่ Quad HD 60 เฟรมนั่นเองนะคะ ก็ถือว่ายังคงเป็นความละเอียดที่เพียงพอแล้วก็เหลือๆสำหรับการใช้งานไม่ว่าจะเป็นสายคอนเทนต์หรือว่าสาย vlog นะคะ ก็สามารถใช้งานได้เลยยิ่งเปิด EIS กันสั่นเข้าไปนะคะ วิดีโอที่ได้นะคะจะมีความ smooth เพิ่มขึ้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็สามารถใช้งานในด้านของการเดินถ่ายได้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการสั่นเพิ่มเติมมากนัก ไม่จำเป็นต้องใช้ gimbal ช่วยนะคะ ก็ได้วิดีโอที่สามารถนำไปลงโซเชียลมีเดียหรือว่าสายคอนเทนต์เนี่ยสามารถใช้งานการตัดต่อเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ส่วนการถ่ายวิดีโอในกล้องหน้านะคะ ทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยก็สามารถบันทึกวิดีโอได้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ระดับ 4K 60 เฟรมนะคะ ก็เรียกได้ว่าเหลือใช้เลยละกันสำหรับใครที่เป็นสายคอนเทนต์สาย vlog นะคะ 2 ตัวนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องไปถึงรุ่น Ultra นะ ถ้าไม่เน้นเรื่องการซูมเนี่ยใช้งานคอนเทนต์เป็นหลักนะคะ 2 ตัวนี้เนี่ยยังไงในเรื่องของการถ่ายวิดีโอเอาอยู่แน่นอนค่ะ และเรื่องสุดท้ายนะคะก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเองค่ะ มีการอัปเกรดมากยิ่งขึ้นนะคะ มากกว่ารุ่นเดิมอย่าง S23 Series โดยตัวของ S24 นะคะ ตัวนี้เนี่ยจากเดิมใน S23 ให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ 3,900 มิลลิแอมป์ตอนนี้ก็เพิ่มไปเป็น 4,000 มิลลิแอมป์แล้วนะคะ ส่วน S24 Plus นะคะที่จากเดิมใน S23 Plus เนี่ยให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ 4,700 มิลลิแอมป์นะคะ รอบนี้ก็มาในขนาดความจุนะคะ 4,900 มิลลิแอมป์เลย ส่วนสิ่งที่แตกต่างกันนะคะระหว่าง S24 และ S24 Plus นะคะก็คือในด้านของการชาร์จไว ที่ตัวของ S24 เนี่ยรองรับการชาร์จไวอยู่ที่ 25 วัตต์ ในขณะที่ S24 Plus นะคะรองรับการชาร์จไวเนี่ยได้อยู่ที่ 45 วัตต์เลย เรียกได้ว่านะคะตัวเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ย S24 Plus นะคะเป็นตัวที่ได้นะคะสเปคต่างๆเนี่ยที่ใกล้เคียงกันกับรุ่นพี่อย่างรุ่น Ultra มาหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบตเตอรี่ที่ต่างกันเพียงแค่ 100 มิลลิแอมป์เท่านั้นนะคะกับในด้านของการชาร์จไวที่รองรับการชาร์จไวได้ 45 วัตต์เท่ากัน ก็เรียกได้ว่านะคะมีความใกล้เคียงกันกับรุ่นพี่มากกว่าตัวของ S24 ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับ Samsung Galaxy S24 แล้วก็ S24 Plus นะคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับ 2 รุ่นนี้กันบ้าง แต่ว่าก่อนจะจากกันไปเนี่ยเดี๋ยวเตยขอเคาะให้ฟังก่อนแล้วกันว่าในส่วนตัวของเตยแล้วเนี่ยตั้งแต่ลองใช้มานะคะ 2 รุ่นนี้เนี่ยเตยมีอะไรที่ชอบบ้าง แล้วก็มีอะไรที่เป็นข้อสังเกตกันบ้างนะคะ สิ่งแรกที่ชอบเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของความกระทัดรัดพกพาง่าย แล้วก็ความพกพาสะดวกของทั้ง 2 รุ่นนี้เลยถึงแม้ว่านะคะตัวของรุ่น S24 Plus เนี่ยเขาจะมีขนาดที่ใหญ่เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าในมุมของการจับถือเนี่ยเขาก็ยังสามารถจับถือได้แบบพอดีมืออยู่ แล้วก็เหมาะมืออยู่นะคะทำให้การพกพาเนี่ยถือว่าใช้งานได้ดีแล้วก็สะดวกมากๆ ถัดมานะคะก็เป็นในเรื่องของความครอบคลุมในการใช้งานละกันค่ะสำหรับการใช้งานทั่วไปนะคะในเรื่องของหน้าจอเนี่ยเรียกได้ว่าเต็มอิ่มมากๆทั้งในเรื่องของสีสันและก็ความคมชัด หรือว่าจะเป็นในด้านของการถ่ายภาพนะคะที่รองรับการถ่ายภาพได้อย่างครอบคลุมแล้วก็ครบครัน แล้วก็รองรับการถ่ายวิดีโอได้ที่ความละเอียดสูงด้วย สุดท้ายนะคะ สิ่งที่เตยชอบเลยก็คือในเรื่องของการใช้งานในด้านของการระบายความร้อนค่ะ ที่ทั้งสองรุ่นนี้ในด้านของการระบายความร้อนถือว่าทำออกมาได้รวดเร็วแล้วก็ดีเลย สำหรับสิ่งที่ชอบผ่านไปแล้วนะคะ ลองมาดูเป็นข้อสังเกตกันบ้างนะคะ เตยมีเพียงแค่ข้อเดียวเท่านั้นเลยสำหรับตอนนี้นะคะ ใน Samsung Galaxy S24 แล้วก็ S24 Plus ก็คือในด้านของการที่ตัวชิปเซ็ตเนี่ยเขายังไม่ได้ Optimize นะคะ ให้เข้ากับเกมได้อย่างหลากหลาย หรือว่าเกมทั่วๆไปครบครันเท่านั้นเองนะคะ หากว่าจะพูดถึงในด้านของการใช้งานเนี่ยก็อยากจะรอนะคะ ให้เขาสามารถรองรับในการ Optimize กับเกมอื่นๆ แล้วก็มารีวิวให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ ตรงนี้ก็ขอติดกับเพื่อนๆไว้นิดนึงละกันค่ะส่วนถ้าหากจะเอาปัจจัยในเรื่องของราคามาคิดคำนวณกันด้วยนะคะ ในตัวของ Samsung Galaxy S24 นะคะ ตัวนี้เนี่ยในขนาดความจุ RAM 8 GB ROM 256 GB เนี่ย เปิดตัวมาในราคา 33,900 บาทค่ะ ส่วนขนาดความจุ 512 กิกนะคะ มาในราคา 37,900 บาท ในขณะที่ตัวของ Samsung Galaxy S24 Plus นะคะ ตัวนี้เนี่ยในขนาดความจุแรม 12 กิก ROM 256 กิกนะคะ เปิดตัวมาในราคา 38,900 บาท และในขนาดความจุ 512 กิกนะคะ เปิดตัวมาในราคา 43,900 บาทนะคะ ในราคาส่วนต่างนะคะของ 2 รุ่นนี้ที่เป็นในขนาด ROM ที่เท่ากันนะคะ ก็จะตกอยู่ที่ราวๆประมาณ 5,000 บาท ซึ่งใน 5,000 บาทนี้นะคะ ส่วนตัวเตยเนี่ยมองว่าถ้าหากว่าเราเปรียบเทียบกับการที่เราได้หน้าจอที่ความละเอียดสูงมากยิ่งขึ้นนะคะ ได้ตัวของขนาดความจุที่สูงมากยิ่งขึ้นด้วย จากขนาดแรมเนี่ย8กิกเป็นแรม 12 กิกนะคะ แล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่ที่ให้แบตเตอรี่มามากยิ่งขึ้น รวมทั้งให้การชาร์จไวที่ชาร์จไวได้ดียิ่งขึ้นเนี่ยในราคา 5,000 บาท เตยก็มองว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าแก่การอัปเกรดนะคะแต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่ใช่สาย entertainment จ๋าอยู่แล้วเนี่ยเน้นการใช้งานทั่วไปแต่อยากได้ประสิทธิภาพของเครื่องนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยตัวของ Samsung Galaxy S24 อ่ะเตยมองว่าก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์แล้วในราคาที่เอื้อมถึงได้ง่ายมากกว่าด้วย ยิ่งสำหรับใครนะคะที่ต้องการเปลี่ยนมือถือบ่อยๆอยู่แล้วเนี่ยเตยมองว่านะคะรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากกว่ารุ่นของ S24 Plus ค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับ Samsung Galaxy S24 และ S24 Plus 2 รุ่นนี้ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยฝากคอมเมนต์ความคิดเห็นของเพื่อนๆเนี่ยลงไปไว้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างในคลิปนี้ด้วยนะคะก่อนจะจากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเตยแล้วก็ทีมงาน SPECPHONE ของเราด้วยนะ แล้วมาดูกันใหม่นะคะว่ารอบหน้าเนี่ยเตยจะมารีวิวอะไรหรือมาแนะนำอะไรดีๆให้กับทุกคนได้ฟังกันค่ะ ถ้าหากไม่อยากพลาดนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย